ว่าจะเอาออกไป
สวัสดีครับอยู่กับอะไรนะครับวันนี้ครับเราจะมาเอาชีวิตรอดนะคร
นั่นัแหละวะ
บ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาชีวิตรอดกันเลยครับผม
เออ
Let's go Let's go ขั้นตอนแรกเราก็จะมาคราฟไม้กันก่อนนะครับ นี่อันนี้ครับ ขอสองอันนี้เราจะคราฟก่อนก็คือดาบแล้วอันนี้นะ
มักมันมัน
มา เราจะมาลงดันเจี้ยนเลยนะครับ อ่ะเอา โอเค ชึบ เราจะทำบ้านอยู่ข้างล่างก็ได้นะ ดีไหมท่านผู้ชม ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปอัปเกรด pickaxe ก่อนนะครับ เรียบร้อยมากันต่อเลยครับ วันนี้เราเอาแค่สร้างบ้านก่อนนะครับ โอ้ยมันเริ่มมืดแล้วแต่ผมยังไม่มีช้อนนะครับ งั้นผมขึ้นไปคราฟทอสก่อนนะครับ น่าจะน่าจะได้เห็นมาพอสมควรอยู่แหละ
อืม
อ๋อ แล้ว
เอา มันรวมกันกับเขาเหรอ ไอ้ดิน
โอเคครับ แล้วนั้นเราหลังเราถ่านแล้วก็ตัดต้นไม้กันก่อนนะครับ ว้าวทุกคนเราเจอ เออ เราขอพูดในการผมชอบเรียกมันว่าเออหนองหนองน้ำเน่า <laughs> ครับ งั้นตัดต้นไม้กันก่อนเลย แล้วแต่ต้นไม้มันแปลกๆอ๋อต้นไม้นี้
มันถิ่มลงเหรอมันบ่
เดี๋ยวเขาเครื่องลำนี่
โอ้แล้วมันหลุด
มันพูด
จังหวะ
พูดลำใหญ่
เราตัดที่นี่ไปครับเพราะเราไม่ต้องการเยอะ
เอาใส่ลำหน่อย
อ่ะไม้น่าจะได้แล้วแหละ ถ้าเราก็เผาไม้ต่อเลยครับ
ไปเบิ่งตอนนั้นก็ได้เบิ่งตอนมันน้ำหา
โอเค
เงินแล้วบ่ได้เบิ่งตอนเพิ่นว่าซั่น แวนนี่ก็ไป
เอ้า บางครั้งเราอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้นะครับเพราะเราต้องหนีหนีจาก monster งั้นหนูเอาอันนี้เป็นบ้านเลยนะ อาเชฟ แปลกมากเลยครับผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ
มันบ่ตาย มันมันบ่ตาย
จ้ะ
เออมันจะเป็นมันก็เป็น อืม
นี่
เขาอยู่ได้ตกมันก็ มีพวกนี้แหละตกพวกนี้
โอ้โห
ตัวใดก็ไปโกงเขา แต่ว่าเอาพวกมันมาใส่
เออ
แต่ว่าเราก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาทำใหม่กันเนาะ เออเออติดติดติด งั้นผมขอย้ายบ้าน เข้าไปนะ
จะลงมาหาเรื่องนี่บ่
อืม
เอากระเป๋ามาพร้อมบ่
โอเค ขอโทษ สวัสดีค่ะ ขอโทษ เออ
บอกว่ามันเอาเงินไป
เฮ้ย
เอาเงินไป
ลืมไป
ลอง
ไม่เหรอ ใกล้จะมืดแล้วเราขอได้ละ
อืมว่า
เอาเรื่องเงินไปเลยบ่
มันก็ตีแต่ว่าเป็นแบบ
เออ
อืม
โอ้บักที่ว่าเขาเหยียบมือมันน่ะบ่ ยิงกันเอง
อืม งั้นเราออกไปจากมันกันเถอะนะ
พาไปโรงพยาบาลมาไปเลย เริ่มถิ่มมันบ่
เอา พังแล้ว <laughs>
ไปก็ไปสิโตบ่
โอ้ก็จะมาน้องรีบตัดไม้นะครับ
ระเบิด อ่าขั้นใดระเบิดขั้นใหญ่อะ ตุ่ม อ่าแหละ
เออยังไม่นะครับ เดี๋ยว monster เข้ามาแล้ว เอ๊ะรีบปิดประตู โอเคครับมา อ้าว เอากลับมาครับขอเก็บของ
นักเรียนอยู่ไม่ยิ่งบ่
ขอจังนะ ตอนนี้กัน เออเออเดี๋ยวเหมือนจะมืดแล้วนะครับเราต้องรีบซ้ำเราต้องรีบเออ เอ้า เราต้องรีบสร้างอันที่พี่ปิดแล้วครับ ครับจะเปล่านี้ก่อน แต่ข้างหน้าผมไม่รู้ว่าจะมีใครมาเล่นด้วยหรือเปล่านะครับยัง
ไปยืนดูเด้อไปเตรียมที่ดูนะ
ลูกลูกแบตให้ข่อยดิ
นี่ครับ
หยัง หยัง
ไปยืมเบิ่งแบต
อืม
โอ้ชาร์จแบตเด้อ
หุ่นยนต์นี้จริงจะกัน ได้ยินเสียง skeleton
โอ้ยออกไปเล่นเด้อ
อ่าเด้อโอ้บ่ออกเด้อ
โอเคนะครับเดี๋ยวหมูจะตัด ไปเลยนะครับ
ต้องหา
โอเคครับซึ่งหมูตอนนี้ครับเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ก็คุมแบตตัวก็อยู่
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในอี
เนี่ย
พี นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย